สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icecraft นะครับนะ วันนี้ผมจะไปสอนหาไข่สนิฟเฟอร์นะครับนะ ก่อนอื่นเราต้องหาของก่อน อืมเออเออเออนี่ครับไข่สนิฟเฟอร์แบบนี้ครับแบบนี้ เออแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ ถูก เก็บก่อน ก่อนอื่นเราต้องคาบแปรงนะครับ นี่ก็สูตรคราฟนะครับนะเรียงมาให้แล้ว เนี่ยคราฟตามผมได้เลยนะครับนะ วางทองแดงกิ่งไม้แล้วก็ ขนนกขนไก่อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่จะได้บรัชหรือว่าแปรงแบบนี้ครับ วิธีใช้ก็กดค้างครับนะ แล้วก็หาไอ้ ซากปรักผักพังใต้ทะเลนะครับนะ มันจะมีทรายแบบนี้ครับ เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบนี้เลยครับ มันจะมีพวกทรายแปลกๆครับนะ ไหนนะ ทรายแปลกๆแบบนี้เลยนะครับแบบแบบนี้เลย นี่ครับ แล้วเราก็จะเจอไข่ซินเฟอร์แบบนี้เลยนะครับนะ นี่แบบนี้แบบนี้ คูณอันนี้ด้วยอ่ะ เหลือใช้เล่น โอ้โห วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะไปสอนฟักไข่สนิฟเฟอร์กันนะครับ แล้วก็วิธีการผสมพันธุ์ บ๊ายบายครับ โชคดี